คุณชนกันนู้นหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับ
คุณชนกันนู้นหรือเปล่า
ไม่ได้ชน ก้มด้วย
แล้วผมเรียกมันไม่จอด
ผมไม่ได้ชิดซ้ายครับ
เรียกไม่เข้าซ้ายอ่ะ
เป็นไรเปล่าครับ นายด่านเป็นไรเปล่า
เป็นไรเปล่า
หามันชนแล้วหนีมาเนี่ยแล้วมาชนตำรวจอีกดูดิโคตรแสบเลย
เป็นไรไหม
ไม่ได้ชนนะพี่
ไม่ได้ชนบ้าอะไรเห็นกันเต็ม
นี่เราหาเลย ถ้าเข้าซ้ายไปไหนดูจะหลุดหักล้อซ้ายไหมเนี่ย
คันไหนจับคันไหนบ้างเนี่ยคันไหนบ้าง
คันนี้แหละมันชนไอ้คันโน้นเขาอยู่ แล้วไอ้มีคนบอกกูว่าปาดหน้าบอกให้จอดชิดซ้ายมันก็ไม่เข้า
มันชนเลยหาแสบ
จะเข้าอะไรเรารออยู่นี่ที่ว่ากันดี
หนีมาทำไมไม่รู้ ชนตำรวจอีกต่างหาก พี่เป็นไรเปล่าครับ
ไหลไหลไหลลงไหล
ไหลลงเหรอไม่เป็นไรฮะ ล็อกตัวไว้เลยคนเนี้ย ไอ้หาแม่ชนแล้วหนีก็ชนตำรวจอีกต่างหากบ้าที่หาย
ชนชนหนีมา
หนีแล้ว